จุดหนักแล้วแม่นไม้นี่แม่นไม้ซักเด้อเอาไม้ซักเด้ออืมไม้ซัก
สบายดี ไม้ซักว่าใส่ โอ้ความหูเนาะ
ไม้ซักภาษาไทยจะเขาเอิ้นหยังนะเพราะไม้ซักมันเป็นไม้
ไม้สักไม้สักเหมือนกันนี่แหละ
เออเอาไม้ซักหุ่มแห้งคัก
คักคือกันเนาะ
ไม้ซักอืมเป็นประเภทไม้ซักไม้เฮาปลูกนะพี่น้องไม้ซักเป็นประเภทไม้ของของข้าวนี่มันแตกไม้ซักนี่มันเข้าจุบเลยเด้
โอ้
มันบ่ไปไสลูกปืนมันตั้มจุบมันก็อยู่โลด
ตุตามตุนิน
สะเก็ดอิหยังคือกันมันก็ อยู่โลด
ตุนตุ
ถือว่าบ่ย้านโลดนะ
ได้ได้
อืมถ้าว่าปืนลูกปืนใหญ่มันตั้มมันก็ตั้ม
ตำตันเก็บตะ
สะเก็ดมันก็บ่พกมันก็เข้าอยู่รถมันอยู่ไม้หมด
ตะดุ ดุ
มีแต่เหยียบอย่างเดียวนะ
เยียบตาถือ
เอาพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะคือมื้อนี้เออบ่าวเอิร์กเอาคลิปให้พ่อเบิ่งครับพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นคลิปทหารไทยพี่น้องเนาะทหารไทยกับทหารเขมรปะทะกันครับพี่น้องเนาะแล้วจะมาถามความรู้สึกของพ่อว่าเออพ่อนี่เคยเป็นทหารหรือบ่ครับพี่น้องเนาะตะกี้เด็กก็สิมาถามความรู้สึกของพ่อว่าเพิ่นคิดจังไดพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเออทหารไทยกับขมะทหารเขมรปะทะกันครับพี่น้องแล้วก็เออพ่อเพิ่นได้เห็นรถปืนใหญ่ครับพี่น้องเนาะในรถน่ะมีไม้ครับพี่น้องแล้วก็สิมาถามความรู้สึกของพ่อเพิ่นว่าเออทหารไทยนี่มีความรู้สึกจังไดครับพี่น้องเนาะเป็นคนเป็นทหารที่ฉลาดหรือว่าทหารแบบใดเนาะครับพี่น้องก่อนอื่นก็มาพบกับพ่อเลยสบายดีพ่อ
สบายดี
เออคือพ่อได้เห็นได้เห็นคลิปหยังก่อนมึงอย่า
รถซ่า รถซ่ารถรถปืนใหญ่
โอ้รถเป็นใหญ่พี่น้องเนาะ
รถปืนใหญ่รถซ่า
รถซ่าพี่น้องเนาะ
เออเขาสลาดพวกทหารไทยเขาสลาดรถเขาหันถือว่ามันมีไม้เขามันมีไม้เพราะว่าถือปืนใหญ่ถือสะเก็ดหรือว่าถือปืนน้อยมันบ่พงไหน
โอ้
มันเข้าอยู่ไม้หันมันบ่เตือนไปทางไหนของบัดนี้ทหารหันทหารเขาหันก็อันนั้นขึ้นตำอันนี้เด้ตำกดรถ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 อันนั้นเด้รถตั้งรถซ่ารถอันนั้นนะรถตุ่มก้ออัน
รถทุ่มเกาะ
เออบานี้หันเพื่อประกันลูกปืนหันลูกปืนนั้นมันถือมันก็เขาอยู่ไหม
โอ้อันนั้นแม่น
มันมันบ่เตือนไหน
อันนั้นแม่นความฉลาดของทหารไทยพี่น้องเนาะ
เออความฉลาดของทหารไทย
ถ้าว่าทหารเออทหารบางทหารนี่พี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิเอาไม้ใส่หรือบ่เนาะ
เพราะว่าจังซี่เลย เขาเก่งเออเออคันบ่ใส่ไม้มันก็เตือนเลยลูกปืนถือหรือว่าสเก็ตลูกปืนใหญ่บ่ลูกหยังล่ะคือเพิ่นว่าหันลูกจรวดของ
พ่อรู้สึกจั่งใดแหน่กับเออที่ว่าได้เห็นอาวุธของคนไทยอาวุธของกองทัพไทย
อาวุธของเขาตะกี้เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเลยเด้อ
อ๋อ
แต่ข้าวพอเป็นทหารว้าย
โดยโดย
อาวุธบ่ทันสมัยแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้ยุคสมัยของมือนี่มันอาวุธทันสมัยปืน เอ็ม สิบหก เขานี่เขาก็บาเดียวนี่หมดบังโลดก็ได้
โอ้
อืมคันว่าชนิดปืนอากาศนี่ก็ก็บาทหนึ่งนี่ออกแต่สามลูกสองลูกเท่านั้นเลย
โอ้
เออแต่ว่าปลดรั่วอยู่แต่ปลดรั่วปลดเพื่อนะคัน เอ็ม สิบหก นี่ปรับ อันนั้น อันแต่ว่าเกาะบาหนึ่งเนี่ยมันก็หมดบังลงก็ได้
คือ เอฟ สิบหก นี่บินเนี่ยพ่อมีเครื่องบินรบอยู่ได้ไทยนี่กองทัพไทยนี่
เอออันนั้นก็อันนั้นอันนี้ก็ปืน
หยอดไข่ลงลูกเดียวนี่คือเป็น
ไทยเขาใส่แต่เอฟสิบหกเลยอืม
กระจุยได้ได
ไทยเขาใส่แต่ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหกพี่น้องเนาะ
เพราะปืนเขาอานุภาพสูง ปืนอานุภาพสูง
แสนานุภาพนี่สูงเนาะของไทยนี่เนาะ
โอ้ ไปถือเจ้านี่ เขาแค่นี้น้อยๆนี่จะบ่เห็นดอกหูมันมันมันออกมันไต่ออก
โอ้
ตายโลดได้คือว่าถือนี่นี่ ถือใส่ก็เป็นตายแล้วนะถือในห่างกายนี่
โอ้
มุนโลด เพราะว่ามันเขาน้อยนี่จะบ่เห็นหูมันเขา
ทหารไทยนี่ใจเด็ดเด้อพ่อฮักชาติ
ว้าย เขา
ยอมตายเพื่อชาติได้หลายทหารไทยนี่กองทัพไทยนี่
อักสิได้แต่เขาบ่หมู่บ่ข้านเนี่ยเขาแล่นสิโลด
พอเห็นว่าจ่าเด้งจ่าเด้งที่ว่าอันนะของทหารไทย
เออพอก็เห็นอยู่ในโทรทัศน์
บ่
เราเป็นคนกล้าหาญ
โอ้
จ่าเรื่องเราเป็นคนกล้าหาญเลยเด้อ เราหาญอีหลีแต่ว่า แต่ก่อนนี่ก็คันว่านายเก่งหันลูกน้องก็เก่ง เออถ้านายเก่งเด้นายต้องขึ้นก่อน เออ นายนี่ต้องขึ้นก่อน แต่เขาพอเป็นทหารคือกันคันนายเก่งลูกน้องก็เข้มแข็ง
ขนาดเก่งน้องๆก็เข้มแข็งเนาะ
เออ อืม
อันนี้มันเบาถึงกองทัพพอได้พ่อ
แต่ว่าเออจะว่าเขาอันหาทำลายเนี่ยเขาทำลายแต่นายเด้อเด้อแต่เข้าพอเป็นทหารแต่ก่อน
อ๋อ
อยู่สนามรบนี่หนึ่งมาแพทย์แพทย์ทหาร เขาอยากทำลาย
โอ้
สองมาแล้วแม่นายคันนาย ตายเลยก็ห่วย ลูกน้องนี่ก็ บ่มีคนอยู่คือกันไหน
มีคนสั่งอยู่เนาะ
บ่มีคนสั่งเลยจังว่าทหาร ถูก เพราะว่าทหารพวกไหน
ทหารไทยนี่มีทัพบ่พ่อมีกองทัพบ่
โอ้ย ทหารไทยมีแม่ทัพเด้อ
โอ้
ทหารไทย
แม่ทัพภาคที่สองบ่
ทหารบ้านเฮายังบ่มีดอกแม่ทัพมีแต่กองพลบ้านเฮา
โอ้มีแต่กองพลบ่
เออกองพล ของเขามีแม่ทัพเลย
โอ้
แม่ทัพนั้นแม่ทัพนี่เห็นบอกเขาเอิ้นแม่ทัพภาคที่สองภาค ที่หนึ่ง
โอ้
เขามีแม่ทัพ
คักเนาะทหารไทย
ตามพอเบิ่งโทรทัศน์ เขา เขาบ่ย้าน
บ่ย้านเลยเนาะ
พลเมืองเขาหลาย เขาบ่ย้านไหน เห็นบอกเขาเฮ็ดศึกก็เขาสิได้ชัยชนะ เขา ยุทธวิธีเขาเก่ง เขาไล่จนรถไล่คุบจนรถเลย
อ๋อ
มานี่ห้วยรถตั้งรถซ่าเขากับท่านสมัย เขาไล่เหยียบเจ้าเลยแล้วเจ้าจะไปลี่อยู่ใช้ ลี่รถตั้งรถซ่านี่มันเบรกบางหนึ่งนี่ มันหันโลดเลย
หันได้บ่
โอ้ยคุมบังเกอร์เจ้าสิอยู่ มันเสียนลงโลด
อืม
รถนั่นเก่งคือยังนี่ พอเห็นแต่เข้าซึกปากซองแต่เข้านั่น
เลยเลย
โอ้ พอเห็น มันไล่ มันไล่ทหารนี่ห้วย ลุงส่งน้ำกับประทัดอะไรอยู่บนภูเขาวูดไปโลด
โอ้
ทมิดมานี่มันอัดเสียงไหน มันเข้าเจ้าจ้อเลย วื้อหาเจ้าโลดห้วยไข่ไต่งงเลย ครบเจ้าเลย
อันทหารยังซะขี่รถไป
เอ้ ทหารลาว
ทหารลาววะ
ทหารตั้น
อันนี้เสื้อที่พ่อใส่ทหารไทยอันนี้เนาะ
นี่บ่
แม่น
เออลูกหลานฝากมาให้เด้
โอ้
เพราะว่าลูกหลานอัน เขาอยู่ทั้งประเทศไทยเขาเอาผัวทหารนี่
โอ้
เอาผัวทหารไทย เอาผัวคนไทยทหารไทย คนลาวเขาก็มีคือกันนี่
อาวุธของไทยนี่บอกเลยเลยว่ามีแต่อันเด็ดๆเลยพ่อ
เด็ดเลยเว้ย
ปืนหยอกปืนใหญ่ลากจูงนี่โอ้คักแต่ว่าบัดนั้นเด้
ตะกี้สมัยตะกี้บ่มีโดนไหน
ปืนใหญ่ลากจูงบ่มีบ่
โดนบ่มี มีแต่ปืนใหญ่ บักอันร้อยห้าสิบห้าแต่ข้าวนั่นเพิ่นเอิ้น
บินโลนนี่เนาะ
ร้อยห้าร้อยห้าสิบห้า ปืนใหญ่
ขมิ้นบินมานี่ทหารไทยยิงถิ่มเลยเด้บินโดรนมาทหารไทยยิงปืนแม่นเลย
เขายิงแล้ว ลูกปืนเขาเบิด <laughs> ลูกปืนเขาเบิด
แบบอันนั้นเด้ใส่ระเบิดมาในโดรนใส่ระเบิดมาในโดรนน่ะก็
มานี่เด้ คันว่าเรื่องอาวุธเขานี่
ให้ทหารไทยจับ
ว่าว่าเรื่องถือนี่ ลูกปืนอากาศนี่ เจ้าไปถือนี่อ่า สองร้อยลูกบ่ได้เลย ลูก เอ็ม สิบหก นี่ ถือเอาห้าร้อยลูกได้ผู้เดียว
อ๋อ
เห็นบ่ทหารไทยยังว่ามันใส่เต็มโตมาเลยหิวแก๊สอีกแก๊สลูกปืนนี่
โอ้
มันมีแก๊สไหน แก๊สหนึ่งมันมีพันกว่าลูกคุณ
โอ้แก๊สหนึ่งครับบ่
เออ แก๊สอันนั้นเด้แก๊ส เล็กอันเด้แก๊สเล็กหิวอันเด้
คือของเจ้าตะกี้ครับบ่แก๊สลูกปืนครับบ่
เออคือของพอที่ลำสารวันนี่
อ๋อ
แก๊สลูก เอ็ม สิบหก ล่ะ ถือว่า พังดินกับบ่เป็นหยังแก๊สตัวนั้น อืมพังดินอยู่ดินอยู่ร้อนตึกน้ำตึกซึ้งก็ บ่เป็นหยัง มันน้ำบ่เข้าเด้มันมีแก๊สมันมีตัว
ปานนั้นเขมรยังยังกล้าเนาะอยากเป็นซื้อกับไทยเนาะ
ว้ายเฮ้ย แต่นี้เขาก็กล้าคือกันนะเขาก็บ่ย้านคือกันนะ
บ่ย้านคือกันเนาะ
เขาก็บ่ยอม
บ่ยอมเนาะไทยก็บ่ยอมคือกันพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าสู้ๆพี่น้องเนาะ
สู้
เออเดี๋ยวมันก็ผ่านวิกฤตไปดอกพี่น้อง
อืม
มีแต่ว่า
จะได้แต่พอเฒ่านี่หว่า <laughs> พอเฒ่าพอก็อยากไปเป็นสมัครเป็นทหารด้วยกันนะ
อยากให้อันนั้น อยากไปเป็นทหารบ่นี่
ว้าย <laughs>
<laughs> เห็นเขาดบเนาะ
เออพอมักเลยคันว่าเรื่องรบนี่โอ้ยพอมักมักหลาย
โอ้
มักมักแห้ง เพราะว่า เงินก็ได้หลาย คือสมัยพอ
พ่อมักทหารไทยเนี่ยมักอิหยังสุดๆมักทหารไทย
มักเครื่องเขาเลย
มักเครื่อง
เครื่องเขางามเกือบโซ่
ความคิดบ่มักว่าความคิดทหารไทย
เกือบโซ่เออ จะได้เกือบโซ่ไทยเลยมันเครื่องติ๊กตักอะไรของเขามันมีเกือบโซ่
โอ้ เฮ้ ฮะ อิหยัง
เกือบโซ่ไทยคักเลย
เกือบซะไทยบ่
โอ้ย
ซ้ำน้ำซ้ำอันนี้บ่ย้านน้องเนาะ
เหยียบเลยเตะไปเลยน้ำเพิ่ม <laughs> เออ
<laughs> อย่าไปเด้อเนาะ
เตะเลยเลย
โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าเอิกเออมาสัมภาษณ์พ่อพี่น้องเนาะเพิ่นได้เห็นคลิปของทหารไทยพี่น้องปะทะกับเขมรเนาะ
ผมมี
เพิ่นว่าทหารไทยนี่ฉลาดพี่น้องเนาะฉลาดขึ้นแนวใดก็คือเอาไม้ใส่รถแม่นเนาะพ่อ
เอาเขาบอกให้มันตื่นเลย
เอาไม้ใส่รถเพื่อบ่ให้ลูกปืนพี่น้องเนาะ
เออ
ตามความคิดของพ่อว่าเออเพื่อบ่ให้ลูกปืนพี่น้อง
เออ เพื่อเพื่อให้ลูกปืนเตือน
เตือน
ให้ลูกปืนมันเข้าอยู่ในไม้เห็นดิ
โอ
ไม้ในร้ถถัง รถถังรถซ่า
เพราะว่าเพิ่นนี่เคยเป็นทหารนะพี่น้องเนาะแต่ข้าวตะกี้เนาะ
เพราะว่าเขาฉลาด เดี๋ยวนี้แต่ก่อนหันแต่เข้าพอเป็น แต่เข้าพอเป็นทหารแต่เข้าก่อนแต่เข้าสมัยก่อน
คันว่าบ่ใส่ไม้นี่มันเตินใส่คนบ่
สงครามโลกที่สอง สงครามโลกที่สองอยู่ลาวนี่ อันบ่มีแหละอันนั้น
บ่มีเลยเนาะ
มันเตือน ยิ่งใส่นี่มันเตือน เห็นบ่อันนั้น
อ๋อ
กัน
ลูกปืนน้อยนี่มันเตือนบางทีก็ไปถือทหาร มันเตือนออกจากรถชา มันห้วยไฟกระซุ่มใส่ไฟกระซุ่มใส่เด้ บางที่ลูกปืนใหญ่หันยิงเข้าไปมันก็บ่ระเบิดนะมันเตือนไปโลด
โอ้
เออถือว่ามันถือถือถือรถหันมันก็ ระเบิดระเบิดบานี้ สเก็ตมันไปใช้มันก็ห้วย มันก็ โอ้ใส่ทหารเลยเฮ้ยทหารอันนั้นน่ะ ทหาร พลาดกันดิทหารเฮาไปนำรถดิ
อ๋อ
เออถือว่ารถขึ้นก่อนเฮาก็ขึ้นน้ำหลัง
อ๋อ
ถ้าอันนี้นี่ เพราะว่าเขาฉลาดเขาฉลาดเก่งหลายอืมทหารไทยเออ
ทหารไทยนี่เนาะ
เขาฉลาด
ยอมรับพี่น้องเนาะ
ถือว่าเขาเอาไม้หุ้มรถเขา ไม้หุ้มรถหันเพื่อบ่ให้สะเก็ดลูกปืนพก
อ๋อ
ถ้าว่าลูกปืนชนิดปืนอากาบ่หรือว่า ปืนแนวใดหั่นมันถือมันก็เข้าอยู่ไม้หั่นเด้
โอ้
ตุ๊บเข้าอยู่ไม้บัดนี้มันสิเข้าไปหารถมันก็ค่าเล็กมันก็บ่พง
มันก็บ่พงเนาะมันก็คอยโยบลงเนาะ
บ่พงอยู่หั่นแหละเออ
คันไปตำเล็กอีกแม่นนั่นน่ะเนาะ
มาตามเล็กมันก็เตือนเลย
เตินสอดบัดเดียวปุดด้วยเนาะ
ตัวมันบ่เข้าบ่เตือนไปทางใหม่มันสิถือทหารที่ผู้ขึ้น
อ๋อ
ทางข้างทางหลังหั่นเด้เวลารถซาไปเขาก็อู้ขึ้นรถทหาร
อ๋อ
พวกทหารอันนี้นี่นี่ทหาร
มี
อันนี้เขาก็รถซ่าขึ้นก่อนรถตั้งรถซ่าขึ้นก่อนบัดนี้ทหาร ขึ้นน้ำหลังพวกปืนน้อยนี่นะ ไล่เหยียบขึ้นไปน้ำเลย ของรถซ่าเหยียบไปก่อนดิ
เอาก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้ว
แต่ว่ามิ้นเอียงกับรถซ่าเหยียบไปเลยไปตามห้อยรถซ่าเลย
สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ มีแต่ว่าถ้า อี พี หน้าพี่น้องถามว่าเออ เอฟ ซี อยากฟังนะ เกี่ยวกับเออความคิดของพ่อที่ว่าคิดกับทหารไทยแบบไรครับพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเพื่อ
เพราะว่ารถเขาเขาเฮ็ด
การแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันพี่น้องเนาะ
เออการแลกเปลี่ยน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ่อสบายดี
จุดนักแล้วแม่นไม้นี่แม่นไม้ซักเด้อเอาไม้ซักเด้อ
ไม่ซักว่าใส่
ไม้ซัก
โอ้ความรู้เนาะ
ไม้ซักภาษาไทยจะเขาเอิ้นหยังเพราะไม้ซักมันเป็นไม้
ไม้สักไม้สักเหมือนกันนี่แหละ
เออเอาไม้ซักหุ่มแห้งคัก
คักคือกันเนาะ
ไม้ซักอืมเป็นประเภทไม้ซักไม้เฮาปลูกนะพี่น้อง ไม้ซักเป็นประเภทไม้ของของข้าวนี่มันแตกไม้ซักนี่มันเข้าจุกเลยเด้
โอ้
มันบ่ไปไสลูกปืน มันตั้มจุกมันก็อยู่โลด
ตาม
สเก็ตอิหยังคือกันมันก็อยู่โลดถือว่าบ่ย้านโลดนะ
ได้ได้
อืมถ้าว่าปืนลูกปืนใหญ่ มันตั้มมันก็ตั้ม
ตาม
สเก็ตมันก็บ่พกมันก็เข้าอยู่รถมันอยู่ไม้หมด
ดู
มีแต่เหยียบอย่างเดียวนะ
ตา
เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พี่หน้าบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายสบายดี
บ๊ายบาย